สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่ น่าสนใจกันก็ยังคงเกาะติดอยู่กับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็วันนี้จะเข้าสู่ นัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็จะวนมาเตะที่กลุ่ม A ใหม่ แล้วก็ก็มีกลุ่ม B แทรกมาด้วยหนึ่งคู่นะครับ ก็มีสามช่วงเวลาเหมือนเดิมนะครับ มีสองทุ่ม ห้าทุ่มแล้วก็ตีสองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเน้นที่กลุ่ม A เป็นหลักละกันสองคู่เลยนะครับ ไปดูที่เจ้าภาพเยอรมันก่อนนะครับ ก็เปิดสนามได้ตามเป้านะด้วยการ เอาชนะสกอตแลนด์ไปด้วยสกอร์ที่ ถล่มทลายนะครับห้าประตูต่อหนึ่งก็ตอนนี้เป็นจ่าฝูง นะครับ ก็มีสามแต้มแล้วก็ลูกได้เสียบวกอยู่สี่ลูกนะครับ ส่วนฮังการีครับแพ้สวิตเซอร์แลนด์มาหนึ่งต่อสามก็ตอนนี้เป็นอันดับสาม นะครับ ก็วันนี้นะครับ เงื่อนไขของ เยอรมันคือถ้าเกิดวันนี้ชนะได้เนี่ย การันตีแล้วว่าเข้ารอบแน่นอนนะครับส่วน ฮังการีครับถ้าจะให้ดีนะครับหนึ่งแต้มก็อาจจะดูโอเคแต่ก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าอาจจะต้องลุ้นเหนื่อยในเกมสุดท้าย ซึ่งวันนี้ถ้าใจดีต้องชนะเยอรมันนะเพื่อเป็นการตัดแต้มคู่แข่งคนสำคัญนะครับ ซึ่งผมว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่า เยอรมันเกมแรกเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่าง perfect มากนะครับรูปเกมเกมรุกเกมรับ ค่อนข้างดีนะครับส่วน ฮังการีเนี่ยมีจุดบอดค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องของเกมรับ เรื่องของความเฉียบคมในการจบสกอร์แล้วก็การเล่นในพื้นที่กรอบเขตโทษของศัตรูนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรองทุกอย่างนะครับด้วยเรื่องของชื่อชั้นคุณภาพทีม แล้วก็เรื่องของ องค์ประกอบต่างๆอย่างเช่นเรื่องของสภาพแวดล้อมเพราะว่าวันนี้เยอรมันก็เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ ผมว่า โอกาสรอดของฮังการีอาจจะมีน้อยแต่ผมว่าอย่างดีเนี่ย อาจจะดูดีขึ้นกว่าเกมแรกผมคิดว่าเกมนี้ฮังการีน่าจะเตรียมตัวมาดีกว่าเดิมผมเชื่อว่า ต่อให้แพ้ก็อาจจะไม่ขาดนะครับเพราะว่าสถิติช่วงหลังการเจอเยอรมันเนี่ย ฮังการีแพ้ไม่ขาดเลยแล้วก็แทบจะไม่แพ้ด้วยซ้ำนะครับ ในเนชั่นลีกสองนัดก่อน ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งส่วนในยูโรครั้งที่แล้วจบที่เสมอ สองสอง เพราะว่าเกมนี้มีโอกาสที่ฮังการีน่าจะกู้ชื่อเสียงได้อย่างน้อยถึงแพ้ก็ไม่น่าขาดกับเงื่อนไข หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือว่าสองชั้นของเยอรมันในวันนี้เพราะเชื่อว่าวันนี้ยังน่ารองที่ฮังการีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ เกมระหว่างสกอตแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าสกอตแลนด์ก็โดนมาเละเทะเลยนะครับโดนไปห้าลูกนะในเกมแรกส่วนสวิตเซอร์แลนด์ชนะ ฮังการีมา สามหนึ่ง นะครับก็เกมนี้นะครับต้องบอกว่า อ่า สวิตเซอร์แลนด์โอกาสดีมากนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งทีมก็แพ้ไปก็คือ ฮังการีถ้าวันนี้ ฮอลแลนด์อ่าขออภัยเยอรมันชนะฮังการีและพวกเขาชนะสกอตแลนด์ได้ จะเข้ารอบทันทีนะครับผมโดยที่ไม่ต้องลุ้นเกมสุดท้ายเลยนะครับก็ดูแล้วจะเอาอยู่นะถ้าเกิดดูจากฟอร์มเกมแรกนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่ามีนักเตะหน้าใหม่หลายคนและก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างกองหน้าที่ชื่อดูอา นะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งชื่ออ่ามิชาเอชิเบอร์นะครับก็เป็นหน้าใหม่ซึ่งเกมที่แล้วก็ ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นดวงใหม่ที่น่าจับตามองนะครับสวิตเซอร์แลนด์ชุดนี้ต้องบอกว่ามีความอ่ามีตัวเก่าๆอยู่คอยแบกแล้วก็มีตัวหน้าใหม่ที่ค่อนข้างสดเพราะว่าเกมนี้เนี่ย อ่าเรื่องของศักยภาพทีมต้องบอกว่าเหนือกว่าสกอตแลนด์ด้วยซ้ำไปนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นฝ่ายเก็บสามคะแนนได้ นะครับวันนี้เรื่องของแฮนดิแคปเขาให้ต่อแค่ ศูนย์จุดห้า เองเชื่อว่าลุ้นได้นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ สรุปนะครับสองคู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของ อ่าสวิตเซอร์แลนด์ครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งผมเชื่อว่าฮังการีวันนี้ถึงจะแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาดก็ให้เชียร์ที่ฮังการีละกันนะครับผม อ่ะสรุปสองคู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันก็จะมี ในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ ฮังการีนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ